สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับปฐมวัยคุณครูเก่งโรงเรียนวัดท้ายหาดพลอยเจียเส็งสำหรับวันนี้คุณครูเก่งมีกิจกรรมบ้านวิทยาศาสตร์น้อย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 ให้เด็กๆได้ไปทดลองที่บ้านนะคะเด็กๆรู้ไหมคะว่าวัตถุประสงค์ของกิจกรรมบ้านวิทยาศาสตร์น้อยนี้ มันช่วยส่งเสริมอะไรให้เด็กๆบ้างนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือส่งเสริมด้านสติปัญญาเลยนะคะ ให้เด็กๆรู้จักการคิดวิเคราะห์ การแยกแยะ การเปรียบเทียบนะคะ การหาเหตุผลด้วยตัวเองนะคะ อย่างเช่นเด็กๆทดลองอะไรไปแล้วเนี่ยแล้วเด็กๆเกิดความข้อสงสัยเนี่ยเด็กๆก็จะตั้งคำถามนะคะ ตั้งคำถามออกมาเด็กๆก็จะแก้ปัญหา ในคำถามนั้นๆที่เด็กๆเนี่ยได้ตั้งขึ้นมานะคะ และก็เด็กๆก็จะสืบค้นเข้าไปว่า เอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนั้น เอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนี้นะคะสำหรับวันนี้กิจกรรมของคุณครูเก่งเนี่ยง่ายมากนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่เด็กๆทุกคนเนี่ยมีแล้วอยู่ในบ้านนะคะ ขอเพียงเด็กๆทุกคนเนี่ยตั้งใจทำแล้วก็พยายาม ทดลองนะคะ อย่าง มีเหตุมีผลและก็มีความสนุกสนานในการทดลองครั้งนี้ด้วยนะคะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าเรามีอุปกรณ์อะไรบ้าง แล้วก็มีกิจกรรมอะไรบ้างมาให้เด็กๆได้ทดลองกันนะคะ ไปแล้วค่ะ ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มกิจกรรมการทดลองที่1นะคะ ชื่อว่ากิจกรรม กักเก็บน้ำไว้ได้นะคะ มันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เด็กๆเดี๋ยวมาดูนะคะ คุณครูขอแนะนำอุปกรณ์ก่อนก็คือ 1น้ำนะคะ ใส่เหยือกไว้เลยค่ะ ค่ะ 2แก้วน้ำนะคะ ในการทดลองนี้คุณครูขออนุญาตใช้แก้วน้ำ2ประเภทนะคะ ก็คือแก้วน้ำที่ตกแตกง่าย แล้วก็เป็นแก้วน้ำพลาสติกนะคะ เด็กๆก็เตรียมไว้ด้วยนะคะ ถ้ามีนะคะ ต่อไป แผ่นพลาสติกตัดเป็นรูปอะไรคะเด็กๆ อันนี้รูปอะไรคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เด็กๆก็จะเอาแผ่นพลาสติกหรือกระดาษแข็งกระดาษลังที่มีความหนาพอสมควรนะคะ เอามาตัดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอย่างนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มการทดลองกันเลยนะคะเด็กๆ ขั้นตอนแรกก็คือเทน้ำใส่แก้ว ครึ่งแก้วนะคะ ต่อไปเอาแผ่นพลาสติกนะคะ ที่เราตัดไว้ ปะอยู่ข้างบนนะคะ เห็นไหมคะ คุณครูปิดด้านบนนะคะ ปิดไว้เลยค่ะนะคะ แล้วก็เอามือนี้กดลงไปนะคะ นิ้วเรากดลงไป นะคะ เดี๋ยวจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เด็กๆลองดูนะคะ คุณครูจะคว่ำแก้วลงนะคะ หนึ่งเด็กๆนับพร้อมกับครูค่ะ1 2 3คว่ำค่ะ ค่ะ ในขณะนั้นมืออย่าเพิ่งปล่อยนะคะ นิ้วมือเราอย่าเพิ่งปล่อยเราก็ยังกดอยู่นะคะ แล้วก็ เราก็ค่อยๆ ปล่อยมือเด็กๆนับพร้อมกันนะคะ1 2 3ปล่อยมือค่ะ ค่อยๆปล่อยมือค่ะเป็นยังไงคะ เด็กๆจะเห็นสังเกตไหมคะว่าแผ่นพลาสติกนี้ตกลงมาหรือเปล่าคะ ไม่ตกเลยค่ะนะคะปริมาณน้ำในแก้วก็ยังอยู่เท่าเดิมนะคะเด็กๆสังเกตสิคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ว่าทำไม น้ำและแผ่นพลาสติกมันไม่ร่วงลงมาทั้งที่ครูเนี่ยคว่ำแก้วลงมาแล้วนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆตั้งข้อสันนิษฐานได้เลยค่ะกับกิจกรรมกับกักเก็บน้ำไว้ได้นะคะ เห็นไหมคะเด็กๆลองทำที่บ้านได้เลยนะคะกับกิจกรรม กักเก็บน้ำไว้ได้นะคะอุปกรณ์ไม่ยากเลยก็คือ น้ำแก้วน้ำนะคะแล้วก็แผ่นพลาสติกที่เราตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เห็นไหมคะ ไม่ตกเลยเด็กๆตั้งข้อสังเกตได้เลยนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมน้ำกับแผ่นพลาสติกเนี่ยมันไม่ร่วงลงมานะคะ คุณครูก็ขยับมือไปด้วยเห็นไหมแต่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  ค่ะจากที่เราทดลองกับแก้วที่ตกแตกได้แล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆทดลองกับแก้วที่เป็นพลาสติกบ้างนะคะดูซิว่ามันจะเหมือนกันไหม นะคะเทน้ำเลยค่ะขั้นตอนที่หนึ่งนะคะเทน้ำเลยนะคะ ขึ้นแก้วเหมือนเดิมนะคะเด็กๆต่อไป เราก็ใส่ ฝานะคะปิดลงไปนะคะ ปิดลงไปให้สนิทนะคะใช้มือกดนะคะเด็กๆค่ะใช้มือกดไม่ต้องกดแรงกดเบาๆค่ะนะคะกดเบาๆปิดไว้เฉยๆนะคะเห็นไหมคะ ครูใส่น้ำครึ่งแก้วแล้วก็คุณครูก็เอาฝาพลาสติกสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะปิดลงไป เดี๋ยวเรามานับพร้อมๆกันนะคะเด็กๆนับ1 2 3คว่ำแก้วค่ะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ มีอะไรออกมาเอ่ยมีน้ำใช่ไหมลูกเห็นไหมอ่ะตอนนี้คุณครูจะยกแก้วขึ้นแล้วนะคะอ่ะปล่อยมือลงข้างปล่อยมือล่างลงแล้วนะคะ เด็กๆนับพร้อมๆกันค่ะลูก1 2 3ปล่อย นะคะ นะคะ เหมือนกับแก้วที่ตกแต่งได้ไหมคะเนี่ย อ่ะเห็นไหมคะนี่ เห็นไหมคะเด็กๆ เห็นไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะลองเอาแก้วนะคะอีกแก้วหนึ่งมาเปรียบเทียบให้ดูว่า มันต่างกันยังไงนะคะ คุณครูขออนุญาตวางก่อนนะคะ ต่อไปอันนี้เป็นแก้วที่นะคะ แก้วน้ำที่ตกแตกได้นะคะ นับ1 2 3ปุ๊บ นะคะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ เนี่ย นะคะในขณะที่เราเอียงแก้วนะคะเนี่ย มีน้ำหยดออกมาเลยเห็นไหมถ้าเราเอียงแก้วเนี่ยอ่ะปล่อยสิคะ1 2 3นับ1 2 3ดูค่ะนะคะอันนี้คือแก้วที่ตกแตกได้นะคะ แล้วก็ แก้วพลาสติกนะคะ เห็นไหมคะ ข้อแตกต่างระหว่าง2แก้ว2ชนิดนี้นะคะ เด็กๆตั้งสมมติฐานข้อวิเคราะห์ต่างๆว่าทำไม น้ำกับแผ่นพลาสติกไม่ร่วงลงมานะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลยท้ายคลิปให้เด็กๆฟังนะคะ เด็กๆสังเกตก่อนค่ะมันเกิดอะไรขึ้นเห็นไหมนี่น้ำก็อยู่เท่าเดิมนะคะไม่ร่วงลงมาเลย ค่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะเด็กๆว่าทำไมนะคะ น้ำมันถึงไม่ร่วงลงมาจากแก้วนะคะน้ำไม่ร่วงลงมาเลยขณะที่เราคว่ำแก้วลงนะคะถ้าเป็นปกติแล้วนะคะเด็กๆคะถ้าเราไม่มีตัวนี้พลาสติก สี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยนะคะ ปิดลงมาเนี่ยมันจะร่วงไหมนะคะเด็กๆก็คงตั้งข้อสงสัยนะคะเดี๋ยวนะคะคุณครูจะลองนะคะ เอาพลาสติกออกนะคะเอาพลาสติกออกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ เด็กๆน้ำร่วงมาเลยเห็นไหมคะว้าตกใจ <laughs> นะคะอ่ะเอาใหม่นะคะคุณครูจะทดลองใหม่ เทน้ำลงไป นะคะแผ่นพลาสติกนะคะ ปิด นับ1 2 3พร้อมกันเลยค่ะ1 2 3คว่ำปึ๊บนะคะค่อยๆปล่อยมือลงมาค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะเกิดอะไรขึ้นนะคะใน นี้มันมีอะไรคะในแก้วเนี่ยค่ะที่มันนอกจากน้ำมันมีอะไรอีกคะเด็กๆคะ เห็นไหมคะ ที่มันมีจากในมันมีน้ำแล้วยังมีอะไรอีกในช่วงนี้นะคะ อากาศไงคะเด็กๆอากาศนะคะ มันดึงดูดนะคะ ปุ๊บลงไป นะคะทำให้แผ่นพลาสติกเนี่ยไม่ร่วงลงมานะคะเด็กๆสังเกตไหมคะ เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมในนี้มีอากาศ นะคะ มันเกิดแรงดึงดูดนะคะทำให้แผ่นพลาสติกกับน้ำเนี่ยไม่ร่วงลงมานะคะแต่ถ้าครูปล่อย อันนี้ลงมา ดึงลงมานะคะอันนี้ลงมา ดูนะคะเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมคะ ตกใจนะคะ น้ำมันก็ร่วงลงมาเลยนะคะเพราะว่า ตรงนี้ นะคะแผ่น ไม่ได้ปิด อากาศไว้นะคะมันก็เลยไม่ได้เกิดแรงดึงดูดที่จะทำให้ กักน้ำไว้ได้นะคะกิจกรรมนี้เลยเรียกว่ากิจกรรมกักเก็บน้ำไว้ได้นะคะเด็กๆลองไปทำที่บ้านดูนะคะว่า จะสนุกและก็จะทำได้ไหมนะคะที่สำคัญมือเราต้องนิ่งนะคะใจเราก็ต้องนิ่งนะคะเด็กๆค่อยๆทำนะคะขอให้เด็กๆสนุกกับการทำกิจกรรมบ้านวิทยาศาสตร์น้อยกักเก็บน้ำไว้ได้นะคะแล้วก็อย่าลืมทำคลิปมาส่งคุณครูด้วยถ่ายรูปมาส่งคุณครูด้วยนะคะค่ะคุณครูเก่งขอฝากผู้ปกครองด้วยนะคะสำหรับกิจกรรมนี้ค่ะเด็กๆคะเรามาเริ่มกิจกรรมที่2กันเลยนะคะกิจกรรมนี้เรียกว่ากิจกรรมสนุกกับฟองสบู่ นะคะ อุปกรณ์ก็มีอะไรบ้างน้ำนั่นเองนะคะลูกน้ำ น้ำยาล้างจานนะคะเด็กๆคะ โซดานะคะเด็กๆรู้จักโซดาไหมคะ ไปขอคุณพ่อคุณแม่ให้เตรียมไว้ให้เรานะคะ ต่อไปเพิ่มความสีสันให้กับ การทดลองนี้ก็คือ สีผสมอาหารนั่นเองนะคะถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะคะลูกไม่มีไม่เป็นไร แล้วก็แก้วน้ำ3แก้วนะคะคุณครูเตรียมไว้แล้วแก้วน้ำ3แก้วนะคะ ทำไมต้อง3แก้วก็เพราะว่าเรามี สิ่ง3สิ่งที่จะต้องเทลงไปในแต่ละแก้วนะคะก็คือสิ่งแรกน้ำเปล่า เทลงไปเลยค่ะครึ่งแก้วพอนะคะลูกเทลงไปครึ่งแก้วต่อไป เทน้ำลงไปในแก้วที่2นะคะ แล้วก็เทน้ำยาล้างจานลงไปในแก้วที่2นะคะ เด็กๆต้องจำให้ได้นะคะแก้วที่1แก้วที่2เนี่ยเราใส่อะไรลงไปอ่ะทวนสิคะแก้วที่1คุณครูใส่อะไรลงไปลูกเด็กๆคะ ใส่น้ำเปล่านะคะแก้วที่2คุณครูใส่อะไรลงไปคะลูกใส่ น้ำยาล้างจานนะคะ ต่อไป ใส่น้ำในแก้วที่3นะคะ คุณครูใส่อะไรลงไปคะลูกอันสุดท้ายเลยทายสิเด็กๆที่คุณครูยังไม่ได้ใส่ก็คือน้ำโซดานั่นเองนะคะใส่เลยค่ะลูกน้ำโซดา นะคะใส่ลงไป นะคะคุณครูใส่ครบ3อย่างแล้วก็คือ แก้วที่1น้ำเปล่าไหนพูดสิคะน้ำเปล่า แก้วที่2ไหนพูดสิคะลูกอะไรคะลูกอ่ะอะไรคะทายสิ เก่งมากน้ำยาล้างจานนะคะแก้วที่3คุณครูใส่อะไรคะลูกนะคะคุณครูใส่อะไรคะแก้วที่3คุณครูใส่ โซดานั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มการทดลองกันนะคะแต่ก่อนอื่นเด็กๆไปหาอันนี้มาก่อนลูก เรียกอะไรเอ่ยเรียกว่าอะไรคะลูก เอาไว้ดูดน้ำกิน ติ๊กตัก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 กริ๊งหมดเวลาค่ะ มันคืออะไรคะลูกมันคือหลอดดูดน้ำนั่นเองเด็กๆค่ะคุณครูให้เวลา3 นาทีไปหาหลอดดูดน้ำมาค่ะ แล้วเดี๋ยวมาทดลองกับครูนะคะเด็กๆเด็กๆไปหาหลอดกันเจอหรือยังคะคุณครูจะเริ่มแล้วนะคะ3 หลอดกับน้ำ3 แก้วที่มีความแตกต่างกันแตกต่างกันยังไงคะเด็กๆแก้วที่1คุณครูใส่น้ำอะไรลงไป น้ำเปล่าเก่งมาก แก้วที่2คุณครูใส่น้ำอะไรลงไป ใส่น้ำที่ผสม อะไรคะ น้ำยาล้างจานเก่งมากค่ะลูกต่อไปคุณครูใส่น้ำอะไรลงไปคะลูก ใส่น้ำที่มีส่วนผสมของโซดานะคะ อ่ะแล้วก็ใส่หลอดลงไปเลยนะคะเด็กๆคะ ค่ะแล้วก็วิธีการก็คือ นะคะ อันนี้น้ำเปล่านะคะเด็กๆอ่ะครูเป่าให้ดู นะคะ เป่านะคะเด็กๆเป่าแล้วก็ลองเอาน้ำขึ้นมา เป่าขึ้นมา เห็นไหมคะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือไงคะมีอะไรเกิดขึ้นไหมคะ เห็นไหมคะต่อไปแก้วที่2คุณครูหยิบน้ำแก้วที่2ที่ผสมน้ำยาล้างจานมานะคะเป่าค่ะ
เด็กๆคอยสังเกตด้วยนะคะ เมื่อเวลาครูเป่าน้ำในแก้วที่มีส่วนผสมของน้ำยาล้างจานอยู่เกิดอะไรขึ้น
โอ้ย เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะอ้าวเอาจิ้มขึ้นมา
จากนั้นเด็กๆใช้หลอดจิ้มน้ำขึ้นมาแล้วเป่า สังเกตดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น
เห็นไหมคะ เห็นไหมคะอันนี้แก้วที่น้ำยาล้างจานนะคะ ต่อไปแก้วที่3แก้วอะไรเอ่ยแก้วที่ผสมโซดานะคะ
แก้วที่3นี้มีส่วนผสมของน้ำโซดา เด็กๆสังเกตดูสิคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างไหม เราทำเหมือนวิธีการเดิมเลยค่ะ ใช้หลอดเป่า
ค่ะเด็กๆคะเป่า3แก้วครบแล้วนะคะ มันเกิดอะไรขึ้น กับน้ำที่ผสมของ3อย่างก็คืออันน้ำเปล่าที่ไม่ผสมอะไรเลยแล้วก็น้ำที่ผสมน้ำยาล้างจานกับน้ำที่ผสมโซดา เวลาเด็กๆทุกคนเป่าลงไป เกิดอะไรขึ้นมีความแตกต่างกันยังไง คิดค่ะคิดค่ะแล้วเดี๋ยวมาอธิบายให้คุณครูฟังทีละคนนะคะ คุณครูอยากได้ภาพประกอบเป็นการวาดภาพด้วยนะคะแก้วที่1แก้วที่2แก้วที่3 เด็กๆคิดออกยังคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับน้ำสามแก้วนะคะ ก็คือแก้วที่หนึ่งมีน้ำเปล่านะคะ แก้วที่สองก็คือน้ำที่ผสมน้ำยาล้างจานนะคะ แก้วที่สามก็คือน้ำที่ผสมกับโซดานะคะ
สรุปผลการทดลองสนุกกับฟองสบู่ เมื่อเราใส่น้ำยาล้างจานลงไปในน้ำ สารในน้ำยาล้างจานลดแรงตึงผิว จึงสามารถทำให้เราเป่า แล้วเกิดกลายเป็นฟองสบู่ลอยในอากาศได้ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ สนุกกับการทดลองกับบ้านวิทยาศาสตร์น้อย 2 กิจกรรมที่คุณครูจัดให้ไหมคะ คุณครูหวังว่าเด็กๆจะได้รับความรู้มากมาย จากการทดลองบ้านวิทยาศาสตร์น้อยกับคุณครูเก่งในวันนี้นะคะ บ๊ายบาย สำหรับช่วงสุดท้ายของคลิปนี้ คุณครูเก่งขอฝากผู้ปกครองทุกท่าน ท่านผู้ชมทุกท่าน เป็นกำลังใจให้กับโรงเรียนวัดท้ายหาดพลอยเจียเส็ง และกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพจปฐมวัยโรงเรียนวัดท้ายหาดพลอยเจียเส็ง เป็นกำลังใจให้กับครูเก่งและเด็กๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูเก่งขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ เรียน on hand ให้สนุก และมีความสุขกับการเรียนนะคะ เด็กๆค่ะ สวัสดีค่ะ